สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบนะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็อ่ะไปได้พระนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับไปได้พระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะพี่นะอ่ะเป็นพิมพ์จอบใหญ่ทั้งคู่นะพี่นะเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะครับอ่าสององค์เลยนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับอ่าต้องบอกว่าพระสององค์นี้โอ้โหพี่ กว่าผมจะได้มานะ องค์เนี้ยก็ ไปตามตื้อตามอ่า มานานนะครับสองบอกว่าสององค์เนี้ยสวยถูกใจแล้วก็ตามตื้อมานานนะครับราคายังไงก็ เขาก็ไม่ยอมแบ่งนะพี่นะเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ยอมจะแบ่งแต่วันนี้นะครับผมก็เข้าไปเอาไป อ่าไปหาเขาอีกทีนะครับเขาก็ พูดกันไปพูดกันมาเขาก็ยินยอมที่จะอ่าแบ่งปันพระให้นะครับพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่อง ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เว้นวรรคนะพี่นะ เก้าแปดเจ็ด ที ที เอ็น เว้นวรรคและก็ เก้าแปดเจ็ด นะครับมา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 ชมกันเลยนะครับอ่ามาชมกันเลยนะครับอ่าองค์แรกนะครับพี่ๆนะองค์แรกนะครับองค์นี้นะครับอ่าเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับอ่าเป็นพิมพ์จอบใหญ่สองชายนะครับพี่ๆจอบใหญ่สองชายดูยังไงนะครับสองชายเขาก็จะดูตรงนี้นะพี่นะอ่าชายตรงเนี้ยชายตรงข้อมือตรงเนี้ย ถ้าเป็นชายเดียวนะครับเขาจะไม่มีร่องขั้นนะพี่นะเขาจะไม่มีเส้นแตก อ่าเป็นร่องตัดตรงนี้ไม่มีนะครับอันนี้ถ้าเป็นสองชายนะครับนี่ อ่าเขาจะเป็นร่องตัดตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นร่องเห็นไหม อ่าแล้วก็เส้นตรงนี้ดูให้คมๆพี่เห็นไหม ดูให้คมๆนะครับอ่าจุดพวกนี้นะครับก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆนะพี่นะอ่า ดูกันแบบนี้นะครับพี่สภาพพระสภาพผ่านการใช้เนี่ยยิ่งดูง่ายสบายตาเลยพี่ดูนะครับอ่าสภาพแบบนี้นะต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกเลยนะครับสภาพแบบนี้เป็นพระที่สวยคลาสสิกเห็นไหมเนื้อเกินพวกนี้เห็นไหม ไม่ได้กลมเป็นลูกบอลนะพี่นะเห็นไหมเนื้อกลมเนื้อเกินพวกนี้ แล้วตรงนี้ตามซอกตรงนี้ก็จะมีเนื้อนะเห็นไหม เนื้อนะครับจะมีเนื้ออ่าเป็นเนื้อนูนๆนะครับพี่เห็นไหม นี่ซอกหูฝั่งนี้นะมีทุกองค์นะครับต้องมีทุกองค์นะเนื้อนูนๆต้องมีทุกองค์นะครับถ้าอ่าถ้าเป็นยุคนี้นะครับถ้าทันยุคท่านนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับตามซอกองค์นี้ องค์เนี้ย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะ เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้นะ แต่ข้างในซอกครับพี่ แต่ข้างในซอกนะ ผมต้องบอกเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู แต่ข้างในซอกเนี่ย อ่า เต็มไปด้วยขี้เบ้านะพี่นะ เต็มไปด้วยดินเบ้านะครับ ดินเบ้าที่อยู่ด้านนอกนะครับ อ่า ส่วนที่ฝังข้างในก็มีนะครับ นี่เห็นไหมเม็ดดำๆพวกเนี้ย จะมีนะครับ เม็ดดำๆพวกเนี้ย นี่พวกฝังข้างในเนี่ย อ่า อันนี้มันฝังอยู่ในเนื้อนะ เม็ดดำๆพวกเนี้ย ฝังในเนื้อ อ่า เม็ดขี้เบ้าหรือเม็ดแร่นะครับ เขาเรียกกัน อ่า เขาจะฝังอยู่ในเนื้อเห็นไหมครับ นี่ เนี่ยครับ ส่วน ส่วนที่อยู่ด้านนอกนะครับ นี่พวกดินเบ้าเห็นไหม ตามซอกนะ ผมเค อ่า ผมลองเขี่ยๆออกแล้วนะพี่นะ โอ้โห แน่นมากครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ตามซอกนะครับ นี่ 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 ดูตามซอกนะครับ แล้วมาดูเม็ดไข่ปลานะพี่นะ เม็ดไข่ปลานะครับ เห็นไหม กลมๆเด้งๆเลยนะครับ กลมๆเด้งๆเลยนะครับ เห็นไหม เป็นเม็ด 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 เป็นเม็ดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้านช่อชนวนนะ อ่า หลายท่านหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า อ่า พระหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่เขาต่อเขาหล่อกันยังไงครับ ก้านช่อชนวนเขาติดตรงนี้พี่ ติดตรงฐานนี่นะครับ ติดตรงฐานนะครับ ติดตรงฐานนะครับ เขาก็จะเทโลหะเข้ามานะครับ อ่า โลหะก็จะวิ่ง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 ลงมาตามเทียนนะครับ หุ่นเทียนนะ เห็นไหม นี่ แล้วดูด้านหลังนะครับ พี่ดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ เป็นคลื่นๆเป็นแอ่งๆเห็นไหมพี่ ด้านหลังเป็นคลื่นๆแอ่งๆ อ่า เห็นไหม มีรอย นี่ มีเม็ดพวกเม็ดแร่นะครับ หรือเม็ดขี้เบ้านะครับ นี่ ที่ฝังอยู่ในเนื้อหูปลิงนะครับ เหรียญจอบใหญ่ต้องมีหูปลิงนะครับ พี่ๆนะ เห็นไหม เขาโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โค้งขึ้นมาแล้วก็โค้งแตะปุ๊บ แล้วก็หู เนื้อตรงนี้ก็จะปิ้นๆนะครับ เขาก็เลยเรียกหูปลิงนะครับ อ่า เนี่ยครับ นี่รอยก้านช่อชนวนนะครับ นี่รอยตกแต่งออกไปนะครับ ตัดแล้วก็ต้องแต่งนะพี่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า ผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่ แปดพันห้าร้อย บาท โอ้โห พี่จ๋า ราคานี้นะ รับบอก ผมบอกไว้เลยราคาเนี้ยพี่ เห็นไหมให้ดูเนื้อดิครับนี่ ดูความเก่าของเนื้อนะ เห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวแบบซีดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูตานะครับ เห็นไหม ตา จมูก ปาก โอ้โห นี่ปากนี่ยิ้มแบบถึงมุมแก้มเลยนะพี่นะ ยิ้มถึงมุมแก้มสวยงามนะครับ เห็นไหมใบหูที่ชัดเจนนะครับ ใบหูสองข้างที่ชัดเจน ตามซอกนะครับ นี่เห็นไหม ตามซอกต่างๆนะครับ ตามซอกต่างๆเนี่ยเขาจะมีดินเบ้าเห็นไหมครับ ดินเบ้าที่อยู่ข้างนอกนะ อ่า ส่วนข้างในเห็นไหมครับ ดำๆเห็นไหม ตรง ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ดำๆเนี่ยคือดินเบ้าที่ฝังอยู่ข้างในนะ เห็นไหมครับพี่ๆ แล้วดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ พี่ๆจ๋า นี่หูปลิงนะครับ แล้วนะครับ นี่ดำๆเม็ดเม็ดดำๆพวกนี้ก็จะเป็นคราบ อ่า เขาเรียกอะไรนะครับ เม็ดแร่ เม็ดขี้เบ้านะครับ ที่ฝังอยู่ข้างในเห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ด้านข้างก็จะถูกตกแต่งตะไบนะครับ เนื่องจากว่าพระเขาหล่อหน้าเดียวนะพี่นะ พระเขาหล่อหน้าเดียวนะครับ เป็นพระที่หล่อหน้าเดียว แล้วก็ อ่าเขาก็จะมีปีกนะครับเขาจะมีเนื้อเกินแต่เป็นปีกนะครับเพราะช่างเขาจะทำการแต่งนะครับแต่ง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 นะครับใช้ตะไบนะครับใช้ตะเบอร์ตะไบหยาบๆแต่งเห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวเห็นไหมตามซอกเห็นไหมครับนี่ โอ้โหซอกนี้ต้องบอกว่าเป็นในซอกนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่แบบ ดินเบ้าครบจริงๆนะครับดินเบ้าครบจริงๆนะครับพี่อ่ะเห็นไหมครับดูใบหน้านะครับจมูก ตาจมูกปากเห็นไหมยิ้มถึงมุมแก้มเลยนะครับอ่ะเส้นริ้วจีวรต่างๆนะครับคมชัดลึกเห็นไหมครับพี่เห็นไหม นี่สองชายนะครับนี่ถ้าเขาเรียกกันสองชายเห็นไหมองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะสนใจนะครับทักมาพูดคุยกันได้นะครับองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับพี่ๆองค์ที่สองก็เป็น จอบใหญ่สองชายนะครับสองชายนี้นิยมนะพี่นะสองชายนะครับบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมแต่ทุกวันเนี้ย ค่านิยมสวยๆก็เท่ากันนะพี่ค่านิยมสวยๆก็ แทบจะเท่ากันเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพระที่หายากนะครับนี่สวยสมบูรณ์แล้วนะครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับองค์นี้นะครับเม็ดไข่ปลานะครับเห็นไหมครับพี่ เม็ดไข่ปลาเด้งๆนะครับเม็ดไข่ปลาเด้งๆแล้วเนื้อตรงเนี้ยเม็ดก้อนเนี้ยจะต่ำนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับผมลืมบอกไปองค์นี้นะครับนี่ เห็นไหมเม็ดตรงนี้จะต่ำเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเม็ดตรงนี้จะต่ำๆ เม็ดตรงนี้จะต่ำๆนี่แล้วเขาก็จะมีเส้นนี้พี่เส้นเส้นขอบข้างในนี่เห็นไหมเส้นพวกนี้จะวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วมาโค้ง สิ้นสุดกับตรงหน้าแข้งเห็นไหม นี่เส้นขอบเนี่ยเห็นไหมวิ่ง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 มา มาสิ้นสุดตรงหน้าแข้งอ่าอันนี้เป็นเป็นอยู่เป็นที่พิมพ์นะพี่นะเป็นตำหนิจะตะในพิมพ์ของเขาเลยนะครับพี่พี่องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับตามซอกนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเห็นไหมพี่จ๋า ดูทั้งคราบขี้เหงื่อทั้ง อ่าคราบเขียวๆพวกดินเบ้านะครับเห็นไหมฝังอยู่ข้างในเลยนะครับนี่องค์นี้ก็จะมีเม็ดแร่นะครับเห็นไหมดำๆอ่านะครับมีเม็ดแร่นะครับฝังอยู่นะพี่นะ เห็นไหมครับนี่ องค์นี้เป็นสองชายนะพี่เป็นพิมพ์ อ่าจอบใหญ่สองชายนะครับนี่สองชายดูยังไงตรงนี้นะครับขาดนะครับอ่าเส้นตรงนี้คมๆเห็นไหมเส้นตรงนี้คมๆแต่แถวนี้ก็จะเป็นก้อนๆนะครับใบหูติดชัดเจนนะครับนี่ ตามร่องเนี้ยจะมีเนื้อเห็นไหม ก็จะมีเนื้อนูนๆเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมเห็นไหมครับอ่าดูนะครับใบหน้าเห็นไหมพี่ตาจมูกปากโอ้โห อ่าสภาพแบบนี้นะครับพี่ๆจ๋าราคาแบบนี้นะผมบอกเลยไม่มีอีกแล้วนะพี่องค์นี้นะผมแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทพี่แบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาท อ่าเหมือนราคาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเนื้อเหลืองอมเขียวแล้วดูตามซอกพี่ ดูตามซอกเห็นไหมครับ ทั้งอ่าคราบขี้เหงื่อคราบขี้ไคลนะครับ คราบดินเบ้าเกาะกันแน่นเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งนะพี่ องค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งผมบอกว่า ต้องบอกว่าองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่พี่ โอ้พระสภาพแบบนี้พี่จ๋ากับราคาแบบนี้นะ ผมบอกว่าพี่ๆนี่จับต้องได้แน่นอนนะครับอ่าทำไมทำไมไม่เปิดหลักแสนหลักล้านอย่างเขานะครับอ่าผมต้องบอกว่าถ้าผมเปิดแล้วอ่าผมจะแบ่งปันให้พี่ๆได้ยังไงนะครับ ผมจะแบ่งปันให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ในเมื่อราคามันสูงนะครับ บางท่านบางคนอาจกำลังทรัพย์ไม่ถึงอ่าผมก็เปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ผมว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็เป็นราคาที่ใครๆก็สามารถจับต้องได้นะครับพี่ๆนะอ่าแล้วมาดูต่อเลยนะครับ ด้านข้างครับเห็นไหมด้านข้างก็จะมีร่องรอยการตกแต่งตะไบเห็นไหมถ้าปีกมันเยอะอ่ามีปีกมากเขาช่างก็จะทำการตกแต่งนะพี่นะเห็นไหมด้านข้างเห็นไหม อ่ามีการตกแต่งตะไบนะครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะครับ ด้านล่างเขาจะมีก้านช่อชนวนเห็นไหมเนี่ยองค์นี้ชัดเจนนะครับบล็อกเขาเป็นบล็อกหน้าเดียวเห็นไหมการเทมีเนื้อเกินมีปีกเขาก็จะแต่ง เห็นไหมเขาก็จะแต่งออกไปนะครับ ช่างก็จะทำการแต่งเห็นไหม นี่การช่อชนวนเห็นไหมครับเราดูเนื้อดิพี่จ๋า เนื้อเหลืองอมเขียวนะโอ้โหองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพี่ดูปากดูใบหน้า ยิ้มสวยงามแบบโอ้โห พระที่มีเมตตาเนาะพระที่มีเมตตานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยดูความเก่าในซอกนะครับเห็นไหม โอ้โหเนี่ยพี่จ๋าราคา แปดพันห้าร้อย บาทผมว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับพี่นะเห็นไหมครับเส้นริ้วจีวรต่างๆคมชัดลึกเห็นไหม อ่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับที่พี่ๆ เอฟ ซี หรือใครๆก็สามารถจับต้องได้นะพี่นะเราไม่ได้มาขายแบบหลักแสนหลักล้านนะครับอ่าเราเอามาแบ่งปันแค่หลักพันนะครับยังไม่ถึงหมื่นเลยพี่กับพระสวยๆแบบนี้นะกับพระสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะอ่าสององค์นี้นะครับผมเอาองค์ละ องค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทสภาพสวยคลาสสิกเลย สภาพสวยคลาสสิกเห็นไหมดูปากเห็นไหมปากยิ้มเหมือนกันไหมเห็นไหมอ่ะ ปากยิ้มเหมือนกันไหมพี่เห็นไหมอ่าเนี่ยครับ รีบโทรมาเลยพี่รีบโทรมาเลยนะครับสนใจอย่ารีรออ่าราคานี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมถอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ